ในนามผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำศาสนา และชาวบ้านไอกูบู ขอต้อนรับทุกท่านสู่งานสานสายใยตาดีกาตำบลสุไหงปาดีครั้งที่ 1 ประจำปี สองห้าหกแปด ณ บ้านไอกูบูแห่งนี้ และในโอกาสนี้ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านมาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ไอกูบู คือถิ่นฐานบ้านเกิดฉัน ที่สอนให้เรารู้จักอดทนและบากบั่น มีวันพรุ่งนี้ที่สวยงามสดใส ไอกูบู คือถิ่นฐานที่รักหมดหัวใจ จะคอยดูแลปกป้องตลอดไป แม้การเวลาจะผ่านไปนานสักเท่าไรเพราะนี่คือบ้านเรา